สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำน้ำพริกอ่องแบบจำนวนมากสไตล์อาจารย์อรรถนะครับอ้าวแบบคนเหนือทำคนเหนือทำอะไรก็ไม่ผิด <laughs> เพราะทำของเหนืออ่ะทีนี้ใส่น้ำมันก่อนนะครับทำแบบง่ายๆเนาะนะครับ อ่าใส่น้ำมันลงไป อันนี้จะเป็นหอมขาวหรือกระเทียม นะ ใส่กระเทียมลงไปก่อนเมื่อกี้ผสมรวมกันไปแล้ว ใส่กระเทียมลงไปผัด นะกระเทียม ส่วนตรงนี้เป็นหอมแดงนะครับปกติเราจะโขลกไปกับน้ำพริกเลยแต่วันนี้เราทำแบบสำเร็จเราซื้อน้ำพริก น้ำพริกอ่องสำเร็จตลาดนะครับไม่มีคนที่อยู่กรุงเทพก็ใช้น้ำพริกแกงคั่วได้นะครับใช้น้ำพริกแกงคั่วได้เลยวันนี้เราจะทำทั้งหมดหมูสี่กิโลมะเขือเทศสองกิโลน้ำพริกแกงคั่วประมาณหกขีดนะผัดให้หอมนะ ผัดให้หอม เนี่ย ผัดให้หอม นะ ช่วงผัดให้หอมตรงนี้เนาะ เราก็จะนำน้ำพริกแกงคั่วหรือน้ำพริกอ่องเนี่ยใส่ลงไปเลย นะ ขึ้นชื่อว่าน้ำพริกเนาะ เออต้องใส่พริกเยอะๆถ้าไม่เผ็ดเราก็ใช้พริกป่นนะที่เราคั่วเองนะพริก พริกทางเหนือเนี่ยใส่ไปหน่อย อืม อ้าว ผัดไปนะครับผัดไป อ่าผัดไปให้หอมเลย ช่วงนี้มันแห้ง เทคนิคนะให้เติมนี่ก่อนเติมน้ำลงไป หน่อยนึงนะ นะเติมน้ำลงไป ผัด ผัดจนหอมเลยนะครับผัดจนหอมเลย อ่าผัดไปเรื่อยๆโอเค อ้าว ผัดให้หอมเติมกะปิลงไปนี่ เติมกะปิลงไปเนี่ยอร่อย นะกะปิลงไป ผัดนะ ผัดจน ขึ้นน้ำมันสวยงามเลยนะครับ อันนี้ทำแบบรวดรัดแบบทางเหนือทำเนาะทำกินกันเยอะๆผัดผัดนี้ไปเลย ผัดไปเลยผัดผัดไปผัดไปผัดไป อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องกันนะจ๊ะ พอผัดหอมได้ที่นะมีกลิ่นหอมแล้วก็ ใส่หอมแดงบดลงไป เราขี้เกียจโขลก มันเยอะ ผัดลงไป ผัดเคี่ยว จนเขาหอมดีแตกมันดีนะเห็นไหม นี่คือน้ำพริกอ่องคนเหนือทำ ทำแบบรวบลัดขั้นตอน บางบ้านก็จะเอาไปโขกอันนั้นเขาทำน้อยๆ เขาทำน้อยๆเขาก็โขกทีละโคกแล้วก็ผัดได้เลยอันนี้เราทำเยอะ เราทำเยอะแล้วก็ทำอย่างนี้นี่ ดูไปอันนี้คนเหนือทำทำอะไรก็ไม่ผิดนะก็ทำมาสามสิบกว่าปีแล้ว นะครับผัดให้หอมอ่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันแล้วเดี๋ยวจะใส่หมูตอนไหนเดี๋ยวบอก อ่านะครับหลังจากที่เราผัดน้ำพริกแกง กระเทียม หอมแดงและก็กะปินะ เนี่ยเห็นไหมได้ที่จะเสร็จเรียบร้อยเขาจะขึ้นเงาเลย เนี่ยผัดก็คือน้ำพริกจะหอมละไม่เหม็นป่าน้ำพริกละพอเสร็จเรียบร้อยก็จะใส่ มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศ นะ อันนี้หมู นะครับ หมูเอาอันนี้หมูบดเป็นหมูสะโพกไม่มีมันเลย ไม่มีมันเลยเอา ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่หมดเลยเนาะ อ่า จะได้อร่อย ทีนี้ นะครับปรุงรสด้วย อ่าดีรสรสดีเล็กน้อยหนึ่งช้อน นะ ก็น้ำปลา น้ำปลาใส่ข้างกระทะเนี่ยจะได้หอมๆร้อนๆน้ำปลาก็ประมาณสัก เนี่ยใส่ไป <laughs> ออกเค็มๆหวานๆนะน้ำปลา แล้วก็ ใส่น้ำตาลตัดรสนิดหน่อยพริกอ่องนะถ้าเป็นคนเหนือจะไม่ใส่น้ำตาลถ้าเป็นคนภาคกลางใส่น้ำตาลไปหน่อยให้หวานกลมกล่อมเพราะว่ามะเขือเทศมันจะมีรสชาติอูมามิอร่อยอยู่แล้ว นี่ต้องการให้หอมพริกที่บ้านนี่จะป่นเอง ตากแดดแล้วป่นเองจะใหม่ใส่ไปนิดนึงนะครับเพิ่มความเผ็ดและความหอมขึ้นนะ ทีนี้ก็ใส่ อีมามุ อูมามิ นิดนึงนะพอให้อร่อยนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ คนเลย คนให้เข้ากันเลย ผัดเคี่ยวไปให้ได้ที่นะเดี๋ยวน้ำในหมูก็จะออกมานะ ผัดนี้ไปเลย ผัดไปเลย ไม่ไม่ยากนะน้ำพริกอ่องนะคนเหนือทำ ทำยังไงก็ไม่ผิด ถ้าเป็นคนเหนือ <laughs> ทำอาหารเหนืออ่ะ ทีนี้ กลัวจะแห้งก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนะ อ้าว เติมน้ำฮะแล้วเดี๋ยวจะเคี่ยวให้ดูนะครับอ้าวเดี๋ยวรอให้เดือดแล้วจะถ่ายให้ดูใหม่เนาะอ้าว เรียบร้อยน้ำพริกอ่อง เดี๋ยวรอเคี่ยวก่อนนะครับเดี๋ยวรอเดือดก่อนเนาะอ้าว อ้าวหลังจากเราเคี่ยวไปเมื่อกี้แล้วนะครับปรุงรสเรียบร้อยเราไม่ต้องเติมน้ำเยอะนะถ้าเติมน้ำเยอะมันจะเหลวไปอันนี้คืออันนี้น้ำจากหมูแล้วก็น้ำจากมะเขือเทศออกมาแล้วทีนี้เราก็จะเคี่ยวไปอย่างนี้เรื่อยๆจนมะเขือเทศเราเนี่ยเละนุ่มนะรสชาติจะได้กลมกล่อมอร่อยอูมามินะเนี่ยเคี่ยวอย่างนี้ไปเรื่อยๆแฟนอ่อนจนมะเขือเทศเรา เละเละไม่เห็นเป็นชิ้นอ่ะเนาะเคี่ยวไปจนเละหมดเลยจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยเนี่ยใช้ได้นะครับเคี่ยวไปต่อนะจ๊ะ หลังจากเคี่ยวไปเห็นไหมมาดูใกล้ๆนี่มาดูใกล้ๆหลังจากที่เราเคี่ยวไปเห็นไหมน้ำพริกอ่องก็จะเป็นเนื้อเดียวกันลงลงกระทะเลยมาดูกระทะในกระทะเลยน้ำพริกอ่องก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเห็นไหมครับ น้ำพริกอ่องก็จะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ มันก็มะเขือส้มมะเขือเทศก็ เนียนเรียบร้อยแล้วสุดท้ายใส่หอมป้อมใบหอมนะหรือผักชีต้นหอมใส่ไปเลยถ้าไม่ใส่ไม่อร่อยนะใส่ไปให้มันมีกลิ่นให้อร่อยตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยปิดไฟแล้วเวลาเสิร์ฟจะใส่อีกก็ได้ อ้าว อ้าว เสร็จพิธีเห็นไหมน้ำก็ควรจะพอดีขลุกขลิกไม่แห้งเกินไป ไม่ เหลวเกินไปนะอ่าน้ำพริกอ่องคนเมืองทำยังไงก็อร่อย นะอ่า